สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับน้องบัวหองเชียงตุงอีกแล้วนะคะ ก็ คือว่าตั้งแต่น้องบัวหองอะไรนะโพสต์ลงว่าอยากกินน้ำพริกจิกุ่งนะคะ ก็เลย ไปเอามาแล้วนะคะ ตอนนี้ ก็อยากจะลองชิมดูนะคะ เพราะว่าน้องบัวหองไม่เคยกินมาก่อนนะคะ ก็จะลองมาทำดูนะคะ ก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ ได้มาประมาณนี้นะคะ วันนี้ก็ ตัวมันก็เมื่อกี้ไม่ตายนะคะ ก็เราเอาน้ำใส่แล้วมันก็จะแบบตายนะคะอันนี้มันไม่ทนน้ำนะคะ ตัวมันก็จะประมาณนี้นะคะ ตัวตุ้ยมากนะคะ วันก่อนยังไม่ตุ้ยขนาดนี้เลย นี่ก็ตุ้ยๆเลยนะคะ โอเคนะคะ ก็จะ มาแบบ เอาปีกเอาอะไรมันออกก่อนนะคะ ก็คือว่าตอนนี้เนี่ย เน็ตที่บ้านน้องบัวหองเนี่ยมันไม่ดีนะคะ เข้า YouTube ก็ไม่ได้ เข้าอะไรก็ไม่ได้นะคะ ก็คือน้องบัวหองยังไม่รู้เลยนะคะ ว่าจะทำแบบไหนนะคะ ก็เห็นพี่ FC นะคะ ที่คอมเมนต์มาว่าอะไรนะ เอาไปจีแล้วก็กระเทียมจีอะไรอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ตอนนี้เนี่ยเน็ตน้องไม่ดีนะคะ เข้าดูก็ไม่ได้นะคะ ก็ เดี๋ยวต้องรอดูอีกทีนึงนะคะ ว่าจะทำแบบมั่วๆหรือว่า <laughs> จะเข้า YouTube หรือว่า Google อะไรอย่างนี้ได้เนาะก็ต้องรอดูอีกทีนึงนะคะ ตอนนี้ก็คือน้องก็ไม่รู้นะคะ น้องคือยังไม่ได้เข้าไปดูที่ไหนเลยนะคะ ก็จะมาทำ คือตอนนี้เนี่ยน้องหองก็จะมาเอาไส้แล้วก็ปีกมันออกนะคะ เพราะว่าถ้าไส้มันเราไม่เอาออกก็มันจะขมเนาะเพราะว่าเขากินพืชนะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็เตรียมถ่านเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ <laughs> จิกกุ่งจิกกุ่ง ย่างไฟ คือตอนนี้เนี่ยมีกี่ตัวก็ โอ้ยมันตกเข้าในไฟแล้วหนึ่งตัว เสียดายเสียดายคีบออกก่อนนะคะ เฮ้ย <laughs> ไม่รู้ว่าจีเนี่ยเขาแบบย่างแบบนี้หรือว่าจี อะไรนะตรงไฟเลยก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ก็เห็นพี่ FC บอกว่า เอาไปจีนะคะ จีกับย่างนี่มันไม่รู้ว่าเหมือนกันหรือเปล่านะคะ <laughs> น้องหองก็จะเอามาแบบ ย่างแบบนี้เอานะคะ ตอนนี้นะคะก็สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเอามาพักไว้แป๊บหนึ่งนะคะ ก็เมื่อกี้เนี่ยน้องหองดึงเอาอะไรนะเขาเรียกว่ากระเทียมเนาะกระเทียมกับหอมแดงแล้วก็พริกนะคะ น้องหองยังไม่ได้เอาไปจีเลยนะคะ ก็ ไม่ทันดูอะไรนะ ดูในคลิปอะในอ๋อไม่ใช่ในคลิปคือแบบมัน เป็นสูตรมันเนาะที่แบบ ที่เขาเขียนไว้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ คือ ตอนนี้เนี่ยน้องของไปดูมาแล้วนะคะ ก็ต้องจี่พริกไปด้วยนะคะ เสียบพริกก่อน คือเราอยู่แค่ 2-3 คนนะคะ ก็ ตอนนี้เนี่ย ก็จะทำกินพอดีพอดีนะคะ ถ้าทำเยอะก็จะเสียของนะคะ ของมันก็เสียดายของนะคะ ก็ถ้ามันไม่หมดนะคะ แต่ว่าแม่เขาหิวข้าวนะคะ ก็เลยแบบ กินข้าวไปก่อนแล้วนะคะ แต่อันนี้น้องของจะลองมาทำดู เดี๋ยวก็ ไว้กินตอนเย็นก็ได้เนาะ ตอนนี้ก็กำลังจะ เสียบ หอมแดงนะคะ เอาไปย่างไฟ แค่นี้ก็พอแล้วเนาะ <laughs> เดี๋ยวกินไม่หมดนะคะ นี่คือมันจะเสียบยากนะคะ ก็จะแบบเอาไป ย่างแบบนั้นเลยนะคะ เอานี่ไปล้างก่อนนะคะ มาแล้วมาแล้วนะคะ วางนี่ก่อน คือถ่านมันไม่มีนะคะ เมื่อกี้คือว่าน้องหอมลืมเตรียมอันนี้เนาะ ย่างแต่จิกกุ่งไปนะคะ ก็จะ มาเตรียมอันนี้ก่อนนะคะ มาย่างอันนี้ก่อน ถ่านมันไม่ค่อยแรงนะ แต่ว่าถ้าเราทำแบบนี้ก็น่าจะได้อยู่นะคะ ย่างข้างๆมันไฟมันอยู่ข้างๆมันไม่เป็นไรนะคะ กระเทียมก็ย่างไปเลยนะคะ อุ้ย <laughs> ทำเหมือนไม่กลัวไฟจะเอามือล้วงเข้าไปในไฟด้วยนะคะ <laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันมาแล้วเนี่ย เดี๋ยวไหม้หรือเปล่า เปิดดูก่อน โชคดีมันไม่ไหม้นะคะ ร้อนร้อน โอ้ย ยุ่งหมด แล้วตอนนี้ ปิดไว้อีกรอบหนึ่ง เราจะเอาอันนี้ไปล้างน้ำแล้วก็เอามาต้มนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะน้ำมันก็เดือดแล้วนะคะเราก็จะมา ต้มผักกาดนะคะ เนี่ยคือเมื่อกี้ถ่านมันไม่ค่อยนั่นนะคะก็เลยแบบเอามาใส่ไฟอีกนิดนึงนะคะ นี่ตอนนี้นะคะเราก็ ย่างอะไรเสร็จหมดแล้วนะคะ กำลังจะปรุง ตามที่ เราทำนี่แหละนะคะ <laughs> ก็อันนี้ก็ย่างเสร็จแล้วนะคะคือเป็นหอมแดงจีนะคะ แล้วก็ตามด้วยพริกนะคะพริกจี แล้วก็อันนี้คือกระเทียมนะคะกระเทียมคือน้องของแกะเอาไว้แล้วนะคะเพราะว่ามันแกะยากนะคะนี่แกะเสร็จแล้ว ก็ใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็ ตำก่อนนะคะ แล้วก็เกลือกับผงชูรสเนี่ย คือว่าในสูตรมาเนี่ยน้องของไม่เห็นว่าเขาใส่อะไรมั่งนะคะเขาแค่บอก ส่วนผสมมันเท่านั้นนะคะก็จะใส่เกลือไป เล็กน้อยก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยมาชิมดูเนาะว่าจะอร่อยหรือเปล่า จะแบบนั่นหรือเปล่านะคะนี่คือผงชูรสนะคะ โอ้เราลืม <laughs> ลืมเฉยเลยนะคะแหม แน่ อันนี้นะคะคือ จิกกุ่งนะคะไม่รู้ว่าเห็นชัดหรือเปล่านะคะ นี่ลืมเอาเมื่อกี้เราลืมตำก่อนทำไงดี มันอันนี้ก็คือมันเสร็จแล้วนะคะอันนี้จิกุ่งจี ที่เราจีเมื่อกี้เนาะ มันคงไม่เป็นไรหรอกเนาะเราขลุกเราตำไปพร้อมกันเลยดีกว่านะคะ ลองตำดูนิดนึงก่อน ได้อยู่นะคะ นี่คือว่า อะไรนะในสูตรมันเนี่ยคือน้องเห็นเนี่ยไม่กี่ตัวนะคะที่เขาบอกว่า จิกกุ่งประมาณ7ตัวนะคะแล้วก็กระเทียมอะไรประมาณนี้มันก็คือน้อยกว่าที่น้องของทำนะคะก็เลยไม่ได้เอาแบบ อะไรนะเอาเปรี้ยวๆแบบนั้นเลยนะคะก็แบบเราแล้วก็เอาใส่ไปนะคะอันนี้คือแบบ <laughs> ไม่ค่อยทำตามสูตรนะคะ ก็จะอร่อยหรือเปล่านะคะก็มารอดูกันอีกทีหนึ่งนะคะอันนี้ก็ใส่จิกกุ่งไปแล้วนะคะ คืออันเนี้ยมันจะเยอะกว่าตัวนั้นมันไง เยอะกว่าที่ในอะไรอะเขาเรียกว่าในอะไรอะ ที่เขาเขียนเอาไว้ในสูตรมันนะคะ แล้วก็ลามๆแล้วก็ใส่ไปเลยนะคะแบบก็ใส่เยอะๆมันจะได้อร่อยนะคะ มาจีแล้วตำเอาเนาะอันที่มันรู้สึกว่ามีน้ำแฉะๆหน่อยเนี่ยมันเห็นในคลิปเนาะก็เขาจะใส่แบบว่า เขาจะเอาจิกุ่งไปต้มนะคะมันก็เลยแบบแฉะนะคะแต่ว่าอันนี้น้องของทำเนี่ยมันจะเป็นแบบเอาไปย่างนะคะก็เลยแบบ ไม่มีน้ำ แต่ไม่เป็นไรนะคะ เราก็จะจัดน้ำใส่ให้เลยนะคะก็เราลองใส่ดูแค่นี้ก่อนนะคะเพราะว่า อันนี้เนี่ยมันจะเป็นอันแห้งนะคะเพราะว่ากินได้ไว้นานน่าจะได้อยู่นะคะก็ส่วนถ้าเป็นน้ำถ้าไม่หมดมันก็จะแบบไม่เก็บไว้ไม่ได้เนาะ ก็จะลองทำดูนิดนึงนะคะตอน นี้หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะน้ำพริกจิกกุ่งนะคะ จิ้มตะแม่
อันนี้ก็ใจนะ
อันนั้นเป็นอันแห้ง ตำ
เฮ้ย
มันใส่น้ำมาอันใส่น้ำมา
มันปลาตำมันนี่เนาะ
จิ้มตะเพ่อ จิ้มตะ
ครับตัว
<laughs> อันนี้คือแบบชิมครั้งแรกนะคะพ่อกับแม่ก็ไม่เคยกินมาก่อนนะคะอันนี้
มันก็หวานเตะกันเลย
น้องทำเองนะคะ
ใส่มังนาวก็เนาะอร่อยเตะกันเลยมา
ใส่มะนาว
มังนาวที่บ้านมีอีเนาะ
มันเหมือนปลาตั้มนะแม่เนาะ
อันนี้ก็บ้านอยู่เดี๋ยวนี้
มันใส่ก็ได้กันใส่
ใส่ก็ได้อยู่
นี่คือทำครั้งแรกแล้วก็ให้พ่อกับแม่ชิมดูนะคะว่าจะอร่อยหรือเปล่า
อร่อยอยู่
เดี๋ยวเรามาถามดูนะคะว่าจะอร่อยไหม
เคยกินเหรอหวานเหรอ
มาหนึ่งมะ
หวานอยู่
เตะแดน
อร่อยอยู่เตะแซ่
<laughs>
บ้านหนู
หวานอร่อย
ปลาไป
หวานหนึ่งมะ
เจ้าทั้งเจ้าเตะ
นี่อร่อยนะคะ อันนี้คือทำครั้งแรกบอกว่าอร่อยนี่จะมีกำลังใจทำอีกนะคะเนี่ย
ข้าวไก่ ก็มาคือหวานเลยคือขอบ
มะเขือคือแบบ
บ้านหนึ่ง
อะไรนะผักเรามันก็ไม่ค่อยมีครบอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็จะมีผักกาดอะไรอย่างเงี้ยนะคะผักกุดเนี่ยกับน้ำพริกปลานี่อร่อยมากนะคะ
ดกอ่ะ
เดี๋ยวอันกับ นี่อีกอะมันก็พูดเนี่ยนี่อู้มีมันอีกเอามากับตัวไง
เหมือนปลาตำมันเลยนี่เนาะ
<laughs> นี่แม่บอกว่าเหมือนปลาตำเลยนะคะ
เหมือนปลาตำอ่ะ หวานเนี่ยอร่อยเลย
มาเหนือ <laughs>
มันหอมปลามันหอมตะกุ่ง
มันหอมมันแบบมันหอมจิกกุ่งนะคะ
อืม
แต่ว่ามันไม่ได้กลิ่นปลาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืมหอมจิกกุ่ง
มันก็จะต่างกันแค่นั้นนะคะ
ถ้าแมงลาช้างได้เนาะ
แมงดา
แมงลา
อีเม่คือจักแมงดากัน
หัว
โอ้หมาหู้ มันเคยกินนี่ปอก
มีหรอไม่ว่า
อืม
ไอ้ตัวบอกเออเดี๋ยวก็ขึ้นบอกขันหอมๆเดี๋ยว
อ๋อ
อร่อยอะเมื่อกี้นะ
อ่ะ มากินอีกแล้วนะคะ เมื่อกี้แม่กับอะไรพ่อเพิ่งจะทานไปเมื่อตะกี้เองเนาะตอนที่น้องทำนะคะ ตอนนี้คือน้องทำอันนี้เสร็จแล้วหิวอีกแล้วนะคะ ก็เลยมากินพร้อมกันนะคะ
กินข้าวทุกคนทุกคน
มาค่ะก็มาทานข้าวด้วยกันนะคะ ก็ เดี๋ยวน้องลองจะขอชิมจิกุ่งหน่อยนะคะ เพราะว่า ทำยังไม่ทันได้ชิม อย่าง เต็มที่เลยนะคะมาชิมดูก่อนนะคะ อร่อยนะคะ อร่อยไปอย่าง
อร่อย อร่อยทุกเจือ
อร่อย
ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้น้องบัวหองด้วยนะคะ ก็ขอลาพี่ๆ FC ไปแค่นี้ก่อนนะคะ จะทานข้าวก่อนนะคะ บ๊ายบาย